ตอนนี้ก็มาอยู่คลิปที่2ครับเมื่อกี้โดนสายตัดมีคนโทรเข้า <laughs>
หนูสายพันธุ์
หนูสายพันธุ์มี3สายพันธุ์ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
มีหนูพุกเล็ก
หนูพุกเล็ก
หนูพุกใหญ่
หนูพุกใหญ่
หนูแผง
หนูแผง
หนูแผงนี่ หางเขาจะไอขนเขาหลังๆเขาจะยาว
แล้วมันความ
ๆหนูพุกใหญ่มันก็จะเป็นหนูตัว
มันต่างกันไหม
ไอร่างกายเขาอะสรีระเขาจะอ้วนๆสั้นอ้วนน่าจะ
สั้น
สั้นๆประมาณ
อ่า
สั้นๆ
เนี้ยครับ
อ่ะอันนี้หนูพุกอะไรที่อยู่ในนี้
นี่หนูพุกใหญ่แต่ว่ามันก็รวม
อ่ะลุ งมาดูหน่อยลุง
ร่วมกัน
มันก็รวมๆกันมาเป็นแบบหนูแผงกับหนูพุกใหญ่รวมกัน
หนูพุกใหญ่
มันก็จะกลายเป็น
มันแยกออกไหมมันแยกออกไหม
เนี่ยครับ
เนี่ย
มันก็จะใหญ่บ้างหางจะยาวบ้าง
ใหญ่บ้างหางยาวบ้าง
นะฮะ แล้วก็มีถ้าเกิดสายเหนือก็จะมีพวกหนูภูเขา
อ๋ออ๋อ
หนูภูเขาตั้งแต่เชียงรายมาลำพูนมาแล้วก็
พวกนั้นจะขนแดง
อ่ะลุงดูหน่อยอันนี้หนูลองจับหน่อยอันนี้หนูอะไรนะพุกใหญ่หรือ
ครับ
อันนี้พุกใหญ่ครับ
หนูแผง
อันนี้พวกใหญ่
อ่า
เดี๋ยวอันนี้ลูกมัน
อันนี้ลูกมัน อ่า
อ๋อ
อันนี้เพิ่งแยกเดี๋ยว
เพิ่งแยก
นี่ลูกมัน
ผมจับ ตัวใหญ่ๆให้
อ่า
อ่า
ดู
ตัวใหญ่ดูโอ
ดู
ครับ
เคครับโอเค
ตัวใหญ่อ่ะ
แสดงว่า มีความเชี่ยวชาญเลี้ยงนานยังครับเนี่ยที่บอก
ผมก็เลี้ยงประมาณ7 เดือนครับแต่
7 เดือนขยายได้ฟาร์มขยายฟาร์มได้ไวมากเลย
คือก่อนหน้านี้ ให้ ลงทุนให้คนอื่นเขาดูให้ญาติดู
อ๋อ
เมื่อ4 ปีที่แล้ว
โอเคครับ
แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จก็คือเขาไม่มีประสบการณ์ด้วยแล้ว
แต่อันนั้น มัน ประสบ
อ่า
ก็ ผมไม่ได้มาอยู่ที่นี่คอยกำกับอะไรเงี้ย
อ๋อ คอยดูแล ตอนนี้เราก็มาลงไม้ลงมือทำเองเต็มที่เต็มรูป
ครับผม
เลยความรู้ก็ประสบการณ์ เยอะ
เดินมาดูใกล้ๆหน่อย
ครับโอเคครับตอนนี้อันนี้กี่ตัวครับเนี่ย
อันนี้ตัวเดียวครับ
โอ้ตัวเดียวอันนี้ตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
เอ่อ
เนี่ยประมาณโลกว่าตัวเมีย
อันนี้ตัวเมียครับผมตัวเมียจะมีจีบ
จะมีอ๋อมีกลีบ
จีบจีบนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ช่วงรูทวารจะไอ้นี่ จะสั้น
อ่ะ อ๋ออ๋อสังเกต
ถ้าเกิดตัวผู้เขาจะไม่มีรูข้างล่างนะครับ
อ๋อโอเคครับ
อันเนี้ยคือเขาน่าจะท้องด้วยครับ
แล้ว
ท้อง
ตัวผู้แยกออกเลยเนี่ยได้ไง
ตัวผู้แยกออกครับผม
อ่ะอันนี้หนูพุกใหญ่ใช่ไหม
พุกใหญ่ใช่
ครับนี่พุกใหญ่
อ๋อ
เนี่ยฮะมันก็จะมาผสมมากับหนูแผงด้วยเพราะว่า
อ๋อมันผสมมัน
ใช่
ลูกผสมว่ากันเถอะอ๋อคำว่าแผงนี่คืออะไรแผง
ใช่ใช่ใช่ แผงก็หลักตัวมันจะยาว
อ๋อ
ตัวมันจะยาวไม่อ้วน คือยาวใหญ่เหมือนกันแต่ไม่อ้วนแล้วก็ไอ้ขนข้างหลังมันจะเป็นยุมันจะยาวๆเลยอะ
อืม อืมเอายาวๆนะทำหนูแผงอ๋ออันนี้หนูพุกใหญ่
<laughs> นะฮะ ส่วนสีมันก็
นี่พุก
สั้น
จะมี
ใหญ่อะ
ๆหลากหลาย
หลายมากมายครับคือตั้งแต่สีเผือก
อืม
สีแดงสีน้ำตาล สีทองก็แล้วแต่ยีนของเขาที่ว่าเขาจะเปลี่ยนไป
อ๋อ ครับ
แต่ใหญ่สุดก็คือของผมนี่มันเกือบ2 โลมั้ง แต่ก็มันก็ไปผสมกับบ่อไหนแล้วต้องหา
ตัวหนึ่งอ่ะ โอเคครับ
ฮะ
อ่ะ
นี่มันจะตรงหนูรุ่น
อันนี้หนู
ส่วนใหญ่หนูรุ่น
เนี่ยหนู3 เดือนก่อนเนี่ย
เนี่ยฮะอย่างสมมติว่า
แต่เรื่องเต็มที่นี่กันเนี่ย3 เดือนเนี่ย
อันนี้เลี้ยงหนูพุกใหญ่เนาะ
ครับ
ครับ
อ๋อ นี่ก็
อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเดือนหนึ่ง ใส่ไป20 วัน10 กว่าวันไม่มีวี่แววเราซ้ำเลยครับเนี่ยใส่ซ้ำผมก็จะเขียนว่าซ้ำวันไหน
อันนี้ อ๋อหมายถึงว่ายังไม่ท้อง
อ่า
ยัง
เราก็จะมาซ้ำก็คือเปลี่ยนพ่อไหม
ใช่ครับผม
เปลี่ยนพ่อเนาะ
ครับ
อ๋อ
ก็คือบางทีเขาลงไปเขาไม่ผสมพันธุ์เราก็ไม่รู้ ลงไป 20 วันเราเขียนทุกวันเนี่ยเราจะอัปเดตทุก4
อืม
วัน3-4 วันเนี่ยเราจะอัปเดต เกิน 3-4 วันเราก็จะยกขึ้นมาดู
อืม เช็คเช็ค เช็คยังไงว่ามันจะท้องหรือไม่ท้องวิธีการ
ก็ ถ้าเกิดหนูสาวมันจะมีนม ขึ้นมาท้องมันจะออกข้าง
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดหนูไอ้ที่ว่าเคยคลอดแล้วสองสามคอกเนี่ยจะดูยาก
ครับ อืม
เราต้องมาจับยกดูแล้วก็จับท้องแล้วก็ออกข้าง
อืม
แล้วก็พฤติกรรม
มันเป็นไง
มันจะซุก มันจะทำความสะอาด
อ๋อ
รอบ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 ๆรังมันเนี่ยฮะ
ค่อย
อย่างสมมติรังมันเป็นอย่างเงี้ย
ๆอ๋อ
เขาจะเก็บกวาดหมดเลย
อ๋อเก็บกวาด
สะอาดแล้วเขาจะทำรังเหมือนรังนกอ่ะ
อ่าแบบนี้
จะอยู่ริมๆอ่า
แบบนี้อาจจะจำเรียมค่อยๆค่อยๆคอยให้ลูกออก
ใช่
ให้เก็บลูกอะไรประมาณนั้น
แล้วก็ข้าวก็ไม่ค่อยกิน
อ๋อไม่ค่อยกินสังเกตดู
ข้าวจะไม่กินเลยหย่อนไปปุ๊บ3-4 วันเขาจะไม่กินเลยก่อนคลอด ไม่แตะเลยจะแตะแต่น้ำครับ
อืม ครับ
แต่น้ำยายขาด
และเรื่องบ่อ เรื่องการเลี้ยงหนูเนี่ยคือใหญ่ขายคือน้ำอดข้าวได้สองสามมื้อได้
อืม ครับ
แต่อดน้ำเนี่ยคือขนร่วงแล้วก็ มันจะตายไว
อืม
คือน้ำมันขาดไม่ได้
น้ำต้องมีตลอดเวลา
นะฮะแล้วก็อากาศในบ่อก็คือถ้าเกิดเป็นเลี้ยงบ่อกลมเนี่ยคือบ่อส้วม
วิธีการ ครับ
คือความสูง80อะไรเงี้ย
สอง
ขนาด 80 ครับ
ท่อนเนาะเรียกสองท่อนแล้วก็น้ำทั่วๆไปแบบ
ครับ
โบราณเนาะ
แต่เราต้องเอาอิฐหนุนให้มีรูอากาศโฟเข้ามา
อากาศมันถ่าย
อ๋อ อากาศเข้าทางไหน
นี่ครับ ครับ
มันเขาได้ริมบ่อไง
ต้องยก ต้องยกไว้ข้างนึงอะครับอย่างข้างเนี้ยฝนมันสาดได้ผมก็ยกข้างนี้
อ๋อ ฮะ อ๋อแสดงมีรูอากาศ
หนุนครับเนี่ยครับหนุนเอามือเข้าได้เนี่ยครับ
ไม่มี อากาศ
เนี่ยครับเนี่ยลองส่องเข้าไปเนี่ย
อ๋อนี่มีรูอากาศอยู่
ครับ
อ๋อ
ไม่ต้องใหญ่มากครับ
โอเค อ๋อเพิ่งรู้เนี่ยผมนึกว่าทายา
ครับ เพราะว่า
อย่างนี้อันนี้
ไอ้บ่อเปียก
มีรูประมาณครึ่งเซนหนึ่งเซน
บ่อเปียกไม่ได้บ่อเปียกแล้วหนูจะเป็นโร
อ๋อโอเค
คขนร่วงท้องเสียอะไรทุกอย่างกินก็จะเหม็นเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเกิดบ่อแห้ง อาจารย์ลองเช็คดูว่ากินไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีครับ
อ่า
อืมอันนี้แห้งนะครับ
อ่า
อืม ข้างๆเราก็ข้างๆเราระบายเนาะอันนี้ก็สแลนอันนี้ก็เป็นเสาธรรมดาแล้วก็
แล้วก็ ระบายครับ ครับ ครับผมแต่ก่อนเนี่ยผมทำถ้าเกิดเดือนเมษาเนี่ยผมทำตัวสปริงเกอร์ยิงรอบ
ขึงพอไม่อับ อ๋ออ๋อสปีอ๋อให้กันร้อนมีน้ำระบาย
ให้มัน ใช่ใช่ใช่ครับผม
ดีไหมดีไหมอ้าว
มันก็ช่วยได้ครับมันก็ ไอเราทำงานเราก็อยู่ตรงนี้ได้นานด้วย
อ๋อระบายความร้อนออกไป
เพราะเราทำงาน เราก่อนจะเช็คต่อบอเนี่ยมันใช้เวลาเยอะ
ครับ นี่ไอเลขตัวนี้สำคัญไหมเขียนไว้
ไม่สำคัญ
ไม่สำคัญหรอก
<laughs> ตอนแรกแค่ว่า
แค่นับบอเฉย
นับดูเนี่ยผมจะทำเป็นตารางอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้คืออย่างนี้สะดวกกว่า
อ๋อเป็น ในการขีดเขียน
เราเอาที่เราเขียนแล้วเข้าใจวันนี้ออก5ตัว
ออกห้าตัว
เดือนนี้
ที่วิจิตรอะไรยังไง
อ่า
เราจะได้ทำสถิติเนาะจะวางแผนว่าการดำเนินงานทางไงต่อ
ครับ ใช่ครับผมเนี่ยครับเนี่ยออกมันก็จะเนี่ยอันนี้แยกได้แล้ว
อ๋ออันนี้ได้กี่เดือน
อันนี้เนี่ยนะมันออกเนี่ยฮะ มันออก1 เมษาเนี่ย
1 เมษาตอนนี้ก็สิ้นเดือนแล้วนี่เนาะวันนี้วันที่ 25 เมษา64นะครับ
นะฮะ ก็ ถ้าเกิดจะให้ดีก็ทิ้งไว้อีกสักอาทิตย์หนึ่งมันจะแข็งแรงมันจะหากินได้แต่อันเนี้ย
อันนี้ ประมาณร่วมเดือน
มันออก5-6ตัวเนี่ยที่ผมบอกว่ามันจะโตไว
อันนี้หนูพุกใหญ่ไหมนะเหมือนหนูแผงเนาะยาวๆคล้ายๆ
คล้ายๆกันจริงๆก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันผสมกันตอนเราได้มาเขาก็ผสมกันแล้ว
มัน ซื้อมาหลายที่
แต่ว่าเราตอนเราเลือกดูอ่ะเราต้องดูหางใหญ่ๆหาง
<laughs> อ๋อหลักการเลือก
ดูหางใหญ่โครงสร้างใหญ่ดูแล้วโครงสร้างใหญ่โตอ้วนๆปุ๊กๆขนดำๆเงาๆ
อืม ครับ
ถ้าเกิดหนูสุขภาพดีขนกับเขาจะเงาแวบ
อืม
เงาแวบจะไม่มีรอยขนร่วงขนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะ
อืม อันนี้ก็
แล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะเลี้ยงแบบทุกรูปแบบ คือแบบไหนที่แบบว่า เขาเลี้ยงแล้ว work หรือว่าอะไรแบบผมก็จะเอามาลองทำดู
อืม
ก่อนเพราะว่าผมเพิ่งเลี้ยงได้7 เดือน
อืมทีนี้หนูณปัจจุบันอันนี้ก็มีหนูมีครบ
ครับ
มีทั้งแยกทั้งผสมพันธุ์ทุก
ครับ 3 1 2 1คือตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัวก็คือชุดหนึ่งที่เขาเรียกกันชุดหนึ่งตอนซื้อขายกัน
หมายความว่าไง ชุดหนึ่ง1 ต่อ 2 2 ต่อ 1อะไรเงี้ยไหนเขาดูหนะฮะที่อันนี้ลองผสมอยู่
ครับ ผสมนี่ก็มีทุกบ่อครับผสมหมดก็จะ
อ๋ออยู่ระวังกันไหม
เนี่ยครับ
อันนี้ช่วงผสมอันนี้1 ต่อ 1เนาะ
ครับ ครับ
อันนี้โอ มันดุไหมแบบนี้
ก็
แล้วหรือผสมยังคิดว่าผสมยัง
ไม่ ค่อยดูถ้าเกิดดูมันจะขู่แควกแควกแควกครับ
อืม
ถ้าเกิดเขาคุ้นกับเรา เปิดไว้ดูบ่อยๆอะไรเงี้ยเราให้อาหารทุกวันเขาก็จะไม่ดุ
เรา
ขี้มาได้เลย
เราก็อีกสักหน่อยเราก็มาดูใช่ไหมสังเกตอาการว่ามันจะท้องไหม
ใช่แต่ถ้าเกิดดูป้อน เราจับมา เล่นได้เลยถ้าเกิดดูป้อน
หนูป้อน หนูป้อนคืออะไร
ก็เนี่ยฮะยกไปป้อนได้เลย
อ๋อ ตั้งแต่เล็กๆกันเนี่ยเอาไปเลี้ยง
ตั้งแต่ยัง
อ่า
ตั้งแต่
18 วันนะ
อ๋อมาถึงเราก็ให้คุ้นกับมือเรา
ยังไม่ลืมตาใกล้ๆจะลืมตาแล้วอ่ะ18 วันปุ๊บเราก็ยกไปเลี้ยงใช้สลิง
อ๋อ มันจะคุ้นกลิ่นคุ้นมือเราใช่ไหม
ใช่ครับผม อย่างนั้นแต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยมีเวลาขนาดนั้นเพราะว่าเราเลี้ยงเป็นแบบว่าธุรกิจเยอะ
อ๋อ เยอะ อืม
และเวลาอื่นเราก็ไปทำอย่างอื่นได้
อืม
ลงบ่ออย่างสมมติเนี่ย30 บ่อเนี่ยใช้เวลาแค่20 นาทีการให้
ให้อาหารให้น้ำปั๊บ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 
อาหาร นะฮะอาหารก็ให้ไม่เยอะเป็นหัวอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่เราก็ตักครึ่ง
อืม
หนูคือหนู
ลุงเอาอาหารให้เลยเออ
หนูเนี่ยคือ
อันนี้ผสมยังอาหาร
ไม่คือก็เป็นอย่างนี้มาเลยครับ แล้วแต่เราจะผสมข้าวก็ได้
หมายความว่าไง ข้าวไหนข้าวเปลือก
ผสมข้าวโพดก็ได้ใช่ครับ
ข้าวโพดข้าวเปลือกอันนี้ให้หัว
ครับ
อันนี้อาหาร
อาหาร
อันนี้คือหัวอาหารหนู
หัวอาหารอันนี้
แล้วแต่ว่าเราจะเอาโปรตีนเท่าไหร่
อ๋ออันนี้เราอันนี้กรณีเราอาหารล้วนๆหรือผสมด้วยหรือแล้วแต่เรา
อันนี้ผมให้ล้วนๆเลยครับ
ทุก
บางทีไม่แล้วแต่ครับวันไหนถ้าเกิดเรามีปลายข้าวเม่าแล้วก็ปลายข้าวเม่าผสม
บ่อไหม อ๋อ อ่า
แต่ไอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่าให้อ้วนมาก อ้วนมากจะไม่ท้อง
อืม ข้าวเปลือกกันเนาะข้าวเมาข้าวเปลือกกันเนาะ
ข้าวเปลือกครับ
คือ ไว้สำหรับหนูขุน
อืม
ถ้าเกิดว่าไอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปอ้วนอ้วนเยอะ คือเขาจะไม่มีลูก
ไม่ดี อ๋อคล้ายๆอ้วนมากเกินไป
ลูกยากอ่ะ ลูกยากลูกน้อย
ครับ
ฮะ
ไขมันเยอะอะไรประมาณว่า
ไขมันมันจะอยู่ข้างในมันจะไม่ผสมกันเลย
นะฮะ
อ๋อ
เนี่ยฮะแล้วก็ตามมาดูดีครับ
โอเคครับไปดูครับ
ก็ เดี๋ยวนี้ก็มีทุกบ่อ31บ้างออกวันนี้ออก7ตัวเดี๋ยวเมื่อวานนี้ออก 7ตัวแดงๆเลยครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อเราก็ต้องมาเช็คทุกวันใส่
ก็แล้วแต่2 วันก็ได้
เพราะคุณอาหาร
อ๋อขึ้นอยู่กับความ
แต่คนขุนอาหารมันก็ต้องดูทุกวันอยู่แล้ว
เออใช่ใช่ก็ต้องให้อาหารทุกวัน
คุณอา
เนี่ย
โอ้กำลังแดงๆอยู่ครับเนี่ย
อ่า
แต่แนะนำมือให
อ่า
ม่ที่ยังไม่นี่
เนี่ย
อย่าเพิ่งไปกวนเขามากตอนที่เขาออกลูก
วอ เพราะอะไรครับ
เขาจะตกใจ ตอนหนูเครียดตกใจเดี๋ยวเขาจะกัดลูก
โอ้เหรอ
ครับผม
ถ้าหนูเครียดเนี่ย
เนี่ยฮะ
เนี่ย
ช่วงแดงๆเนี่ยวันสองวันเนี่ยปิดเลย
อันนี้
คือให้อาหารแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเปิด
อันนี้กี่วันแล้วเนี่ยประมาณ
ก็เพิ่งออกเมื่อวานเนี่ยครับ
จริงเหรอ
ก็นี่ครับ ผมเขียนไว้ข้างบนนี่
พอที่ออกปุ๊บมันเราต้องไปให้อะไรมันไหม
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องไปดูแลเลย1 เดือนไม่ต้องดูแลเลย
มันจะกิน
ให้ปกติ
แม่มันก็จะกินอาหารปกติของเรา
ใช่ใช่ใช่เนี่ยให้
แล้วลูกมันก็จะกินนมมาแม่มัน
ฮะคืออาหารอย่าให้เหลือ ถ้าเกิดเหลือเขาก็จะเขี่ยทิ้ง เราก็เสียอาหารฟรี
อืม
เขาจะกินแค่3ช้อน3ช้อนโต๊ะเนี่ย3 ช้อนข้าวเราเนี่ย
ครับ ครับ
ต่อตัวนะ
สามช้อนข้าวต่อตัว
นะฮะ
ข้าวอ๋อ
ถ้าเกิดเกินนี้เขาก็จะเขี่ยทิ้งละขี้เยี่ยวใส่
อ๋อ
เขาก็จะไม่กินแล้วหนูจะไม่กินของเดน
แล้วหลังจากนี้ต้องทำอะไรกับลูกแดงแดง
ก็ปล่อยเลยครับ
กี่วันกี่วันกี่เดือนจะ
ก็ปล่อยยังเหมือนไอ้ตัวนั้นนะครับปล่อยให้อยู่กับแม่ของเขาจน
ประมาณร่วมเดือนหนึ่ง
นะฮะเดือนหนึ่ง
มัน จะกินแต่นมแม่มันตลอดไป
ใช่ครับผม
อ๋อ
ใจดีก็กว่าจะฟันแข็งก็ประมาณเดือนกับอีกอาทิตย์หนึ่ง
แล้วช่วงนี้ทำ หาอะไรรองบ่อไหมไอ้เนี่ยสังเกตไหมมันจะทำเป็นรังเนาะคล้ายๆ
ใช่ครับผม ใช่
แอ่งแอ่งรังนกอะไรคล้ายๆมันจะป้องกันลูกอะไรประมาณว่า
นะฮะ
เราต้องมาทำความสะอาดอะไรไหม
ก็ตอนนี้ยังครับ
อย่าง
แต่ถ้าเกิดบ่อเปียก
ฮะนิ่งๆไว้ก่อนกลัว
ถ้าเกิดบ่อเปียกเราก็เสริมด้วยฟาง
ฟังทับไปเลย
เดี๋ยวเขาก็จัดการของเขาเอง
อ๋อ
เขาก็จะอยู่กับของแห้งๆเขาจะไม่อยู่เปียก
อืม
นะฮะ
เดี๋ยวชงเชื้อราเนาะแล้วมันก็จะดูแลคล้ายๆธรรมชาติ
นะฮะ
ดู
โอเคแล้ว <laughs> ครับ
มันกำลังจะกินนมครับโอเคครับโอ้
แล้วอันนี้เขาก็จะคะ
นี่ดูอันนี้ แยกมาแล้วเนี่ยพวกเนี่ย
อันนี้คือรวมแล้ว
เนี่ย
อันนี้คือขุน
รวมแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้
อันนี้กำลังขุน
ประมาณกี่
อันนี้คือออกตั้งแต่ เนี่ยฮะ ยังไม่แยกเพศ25 วันตอน แต่ตั้งแต่25 วันเมื่อ24 มีนา64ตอนนี้ก็ได้เดือนกว่า
อืม
เดือนกว่า
กว่าอันนี้ก็มารวมกันบ่อไหนก็ตามมารวมกัน
ๆครับ
ครับ
ครับ
เพื่อขุนขาย
เพื่อขุนขาย
ใช่ครับผมเพื่อในการสะดวกในการให้อาหาร
แต่ อืมใช่
แล้วก็เนี่ยฮะผมใส่ถ้าเกิดตัวแค่เนี้ยอย่าให้เกิน15 ตัวบ่อหนึ่ง
มันแออัดไป
ถ้าเกิด
มันจะแย่งกัน
แออัด หนูจะโตช้า
อืมแล้วอาหารก็ประมาณกี่ช้อนต่อตัวประมาณเดือนกว่าๆตัวละช้อนได้ไหม
ก็เราก็กะเอาฮะ <laughs> ก็ ตัวละช้อนก็
ไม่ถึง
ไม่ถึงครับตัวแค่นี้ไม่ถึงแต่เราก็เนี่ยให้เต็มแก้วเลยเนี่ยอย่างเต็มแก้วน้ำเนี่ย
ถึงแก้วน้ำ
ก็เทไป
อาหารที่ให้
แก้วครึ่งอะไรเงี้ย
อาหารหัวอาหารอาหารหมูหรืออาหารไก่
อาหารหมูครับ อาหารสุกรเนี่ยครับ
อาหารเล็กอาหารยันโต
อาหารโตครับผม
อาหารหมูโต
นะฮะอาหาร
อาหารหมูโตอืม โอเคครับก็ได้ความรู้ถ้าขนาด
แล้วเมื่อวานนี้ผมเพิ่งให้ยา
ถ้าขนาดนี้เราถ้ามีคนมาซื้อไปแยกไปขยายพันธุ์ขายไหม
ได้ก็ได้เพราะว่าตัวเนี้ยส่วนใหญ่เขาขายกัน
ขายได้ครับเนี่ย ขายรุ่นเนี่ย
150บ้าง100บ้างตัวละ100อะไรเงี้ย
คู่ละ คู่
ตัวละ100ตัวละ
เออตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
150ถ้ารุ่นเนี่ย
ตัวละนะ
รุ่นนี้เพราะว่า
ตัวละ
เอาไปทำพันธุ์
มันเกือบ 2 เดือนละ
ครับ ถ้ารุ่นเขากำลังผสมอ่ะคู่ละ500
อ๋อ กำลังตัวใหญ่ 2 เดือน3
ครับ
เดือน
แต่หนูจะ
2-3 เดือนเนี่ย
500
โตไวตอน3ไป4
อืม
ถ้าเกิด3ไป4ไปริ้วเลยขนแข็งขนอะไรไปริ้วเลยแต่ว่า
อืม
ช่วงเนี้ยมันก็ยัง
เพิ่งแยกแม่มันเพิ่ง
ใช่
อืม
ละนมใหม่ๆ
อืมแต่ถ้าไปเลี้ยงในสายตาควรจะเอาขนาดนี้ไหมให้มันรู้จักกันไปคุ้นกัน
นั่นแหละ
ก็ใช่ครับโต
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไงนิดหน่อยนึง
ต้องโตกว่านี้
ใช่ไหมตัวนี้หนึ่ง
โต
ครับ
เนี่ยผมเดี๋ยวมีให้ดูว่าผมเพิ่งแยกไปเมื่อวันที่
มันมีอยู่ข้างบน
อ่
1
ที่แยกไว้รุ่นตามนั้น
า
ฮะ
อันนี้ยังปล่อยหนูรวมอยู่
อ่าอ๋อยังรวมได้มันยังไม่มีฮอร์โมน
อ๋อเราก็จะ
อ่า
เพศอะไรเพราะว่ามันยังรวมกันได้มันไม่ผสมพันธุ์
อ๋อ อีกสักหน่อยค่อยแยกไป
มันจะผสมพันธุ์ได้เมื่อตัวเมีย2
ครับ
เดือนขึ้นไปเกือบ 3 เดือน
2 เดือนถึง3เดือนน่ะ
อืม
นะฮะ แล้วก็การเข้าคู่กันก็เราต้องเทียบถ้าเกิด จะให้ จะไม่ให้มันกัดลูก
อืม
มีโอกาส ความดุร้ายหรือว่ากังวลอะไรเงี้ย เราก็เทียบตั้งแต่เล็กๆเทียบตั้งแต่2
อืม
เดือนตัวเมีย2 เดือนตัวผู้3 เดือน
ให้รู้จักคุ้นกันไปเรื่อยๆคล้ายๆคำว่าเทียบคือเอาถ้าเขาคำว่าเทียบคือเอาไปใส่บ่อรวมกันให้รู้จักคุ้นกัน
ใช่ แล้วตัวผู้เขาจะใหญ่ ใช่แล้วก็เลี้ยงไปก่อน1 เดือนฟรีๆ
อ่า
แล้วเขาตอนเปิดไปเขาก็จะอยู่ด้วยกันซุกด้วยกัน
อื
แล้วเขาจะ
ม
ฮอร์โมนเขาได้เขาไอ้นี่กันเลย
ผสมกันเลยแต่ถ้าเกิดเอาไปใหญ่ๆทีเดียวปุ๊บโอกาสกัดกัน
ครับ ครับ
อืมโอเคอันนี้เป็นเทคนิคนะครับ
เนี่ยมันก็จะออกเนี่ยถ้าเกิด ผมแนะนำถ้าเกิดว่าเลี้ยงแบบชาวบ้านเลี้ยงแบบไว้ รับประทานเองในครัวเรือนก็เลี้ยงแบบ
ฟาร์มเล็กๆเล็กๆ
เล็กๆเล็กๆมีอะไรก็ให้
สัก5 บ่อ10 บ่อ
นะฮะไม่ต้องถึงแบบว่าต้องขุนเร็วต้องอะไร
ไปเรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆมี
แต่
หอยก็ให้หอยมีอะไรก็ให้แค่นั้นเองแต่อย่าไปให้อาหารเปียก
อ่า ให้ข้าวโพงก็เปลือก
อาหารเปียกให้ไม่ได้เลยคือคาวทุกอย่างแต่ถ้าเกิดหอยเขากินไวเราก็รีบเอาเปลือกออกไว
อ๋อ อืม หนูนี่กินทั้งพืชทั้งสัตว์ไหม
ๆใช่ครับผม ก็ตอนนั้นมีแม่หนึ่งมันกระโดดออกมันไปคาบกิ้งก่ามาให้ลูกมันกิน
อ๋อ อ๋อแล้วออกไปแล้วมันเข้ามาคืนแต่เนอะ
นะ เข้ามาคืนครับ มันหากินไม่ได้
เลอมันหากินไม่เป็น
ฮะ ฮะมันออกเนี่ยแล้วมันก็เข้าไปเอง
<laughs> อ๋อแต่มัน
เนี่ยผมตั้งกล้องไว้ผมตั้งกล้องไว้ดูเนี่ย
จำบ่อได้ เอาเลย
ตอนมันเข้ามามันก็ผมก็รีบเข้ามาปิดฝา
อ๋อ
เนี่ยผมตั้งกล้องไว้เนี่ย
เอามีกล้อง
เนี่ยมีกล้องนะ
วงจรปิด
ครับ
เพราะว่าผมดูอยู่อยุธยาผมก็ดูได้เพราะว่าผมต้องไปทำงานอยู่อยุธยาด้วย
<laughs> อ่าบางครั้งโอเคก็ให้ลุงดูโอเค
ครับ ก็เนี่ยมีผมจะมีแบบเป็นคอนโดแยกแม่
แม่พันธุ์
แม่เตรียมคลอด
แม่พร้อมคลอดโอเคอันเป็นคอนโด
นะฮะแต่อันนี้ต้องปรับปรุงเพราะเราก็ดูความที่ว่าอันไหนข้อเสีย
ตัวละตัวละตัวละ
ข้อเสียก็คือใช้อย่างนี้มันกัด
ครับ
ก็รอพัฒนา ก็ผมเห็นเชียงรายเขาทำผมก็ทำมั่ง
อืม อืม อืมอืม
แต่ก่อนนี้ทำเป็นแบบเป็นรูๆเป็นใส่กระบอกใส่เป็นช่อง อันนั้นมันก็กินลูก
อืม
เสียเวลาไปอีก
ครับ
ตอนนั้นแม่ท้องสิบแม่ <laughs> หายหมดเลย10แม่
อืม ครับ
ต้องมาเริ่มใหม่เสียเวลาอีก3
<laughs>
เดือน
ครับ อันนี้ก็ อืม
ก็เป็นตึกแถวแต่ก็ตอนยังไม่ได้ทำรูระบายอากาศ
แต่ตอนนี้ยกเลิกก่อนยกเลิกก่อนใช่ไหม
มันพัฒนา ไม่ยกเลิกก็มีครับ
แต่หนูก็มี
ก็มีอยู่
ก็พอได้เพราะเราเจาะบ่อรูข้างบน
เจาะข้างบนไงให้มัน
ลองไปดู
เรา
แล้ว
ระบายข้างบน
เจาะข้างบนกันเนี่ย
ตรงนี้จะมีอะไรพูดคุยไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไปดูข้างล่าง
ไม่มี
ก็
อันนี้เป็นบ่อแล้ว
ส่วน
บ่อธรรมชาติเลยนะบ่อถัง
บ่อ
ท่วม
บ่อถังปูนซีเมนต์
เนี่ยส่วนเนื้อที่ที่เราเหลือใช้เราก็มาปลูกหญ้าเพื่อลดต้นทุนในการ
อืม อ่า
ให้อาหารอะไรเงี้ยฮะเนี่ยฮะ
อันนี้เขา ใบข้าวโพดมันกินไหมลุง
ข้าวโพดกินครับตัวกินเลย
กินครับ
อันนี้ใบข้าวโพดเนาะ
ครับกรอบเลย
ครับ
นะครับ
ใบข้าวโพดแล้วก็มีหญ้าเนเปีย
โพดยา
นะฮะหญ้าหวายอิสราเอลได้หมดหญ้าขนอะไรก็ได้
อ่า
ได้ทุกอย่าง
อืม โอเคครับ
ถ้าเกิดมีเนื้อที่อย่างนี้สบายก็คือเราลดต้นทุน
โอ้ เนาะ ใกล้ๆบ้าน
ครับ
ได้เยอะ
อันนี้ก็อันนี้น้ำธรรมกระโยงธรรมดา
นะฮะ
ธรรมดาครับ
โยงก็
อัน นี้คือมันกัดเสีย
อันนี้มันตัดเสียแล้ว
แต่แรกๆเลยผมใช้อย่างนี้
ก็ยังใช้อยู่
นะฮะ
ครับยังใช้ตัวนี้อยู่
ใส่ขวดธรรมดาใช้อยู่
อย่างหนูขุนตัวเล็กๆก็ต้องใช้อย่างนี้เพราะว่าเขายังกัดจุ๊บไม่เป็น
อืม
เนี่ยผมก็ต้องใช้อย่างเงี้ย
ให้ ดูจุ๊บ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 เนาะอืม
แล้วก็อีกหน่อยผมก็จะพัฒนาเป็นอย่างเงี้ยเป็นขวดเดียวอย่างเงี้ย เพราะว่าขวดเดียว เนี่ยตอน เขากัดจุ๊บน้ำขาดหรือว่าอะไรเสีย มันก็จะเป็นบ่อๆไป
ครับผม
แต่ถ้าเกิดเป็นถังใหญ่ๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดอดกินมันก็อดทั้งหกบ่อเลย
โอเคครับ
ถ้าเกิดเชื่อมกันใช้ถังใหญ่เนี่ยข้อเสียมันก็มี